น้ำพริกข่าครับ
น้ำมันได้นี่น้ำมันตกไม่ได้เด้อ แต่กี่โมงกี่ยามเนี่ย
เหมาะครับลองไปทำดูครับซื้อ เหมาะ ข้ามมังแมงมา เอาหน่อยครับ
เฮ้ยดู
อุ้ยว่าเหมาะแต่ครับลำครับ
ดีจังเลย
นี่ครับ
เท่าไหร่สามพันสามพันห้า
กลุ่ม สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับครัวลุงอุ๋ยลุยกินลุยเที่ยวครับวันนี้ลุงอุ๋ยมาพร้อม อ่ะอาหารเมืองเมืองครับอันนี้เป็นเนื้อน่องลายครับ น่องลายควายนะครับ ได้มาจากร้านพี่ตุ๊กตาเหมือนเดิมครับเตียน ลำพูนจตุจักรนะครับเขียงเขียงควายพี่ตุ๊กตานะครับวันนี้ลุงอุ๋ยจะจัดนักเลยครับจะนึ่งครับนึ่งอันนี้จะเป็น พริกนะครับพริกแกงที่ลุงอุ๋ยจะเอาไปยันหมักหมักเนื้อนะครับนึ่งกินกับน้ำพริกข่านะครับ ไก่มี ปกติทั่วๆไปครับหอมขาวหอมแดงพริกกะปิ รากผักชีต้นหอมผักชีเออไม่ใช่ต้นหอมผักชี ใบใบ อ่าเป็นหอมใบแรกบอกแควนนะครับหอมขาวหอมแดง ข่าจะไคร้นะครับกะปินะครับอันนี้เดี๋ยวเขาจะตำตำเซตเขาจะมักมักกับเนื้อนะครับส่วนอันนี้นะครับอันนี้จะเป็น ด้วยอย่าทำน้ำพริกข่านะครับกินกับน้ำพริกข่ามีข่ามีหอมขาวหอมแดงพริกกะปิเดี๋ยวเอาข่าไปยัน เป็นห้องเอาไป คั่วไฟก่อนนะครับ คั่วไฟมันหอมนะครับ อ่ะละไว้นี่ครับ เป็นย่างเป็นย่างครับ เอฟ ซี ครับเนี่ยคนเดียวครับ วุ่นๆหน่อย อันนี้เดี๋ยวก็ตำนะครับ จัดการครับ เนื้อน่องลายเขาก่อนครับ จัดการกับเนื้อน่องลายเขาอันนี้เขาก็ นี่คั่วไว้กับอัน เตาแก๊สถ่านเขาเนี่ยครับ อ่า หอมๆครับ เนื้อน่องลาย เหนียวนักแกนะครับ เอฟ ซี เนี่ย ชำแหละเอาเป็นเส้นๆถ้าได้เนื้อควายเหมาะๆนะครับสวยๆเนี่ยดุยแนะนำเลยครับเขียง เขียงพี่ตุ๊กตาครับอยู่อัน ลำพูนจตุจักรนะครับ ตลาดลำพูนจตุจักรครับ เข้าไปเลยครับเขียงแรกขวามือครับ เนี่ยมันจะเป็น เส้นสีขาวมันจะแทรกออกมานะครับ เนี่ย เป็นประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ประมาณนี้ครับ มา เอฟ ซี จัดการซอยจีนก่อน ซอยจีนของลาย เราต้องเอาน้อยล้ำแล้วเราต้องใหญ่ล้ำครับประมาณนี้ครับ หนึ่ง มันมึนหน่อย อ่ะ ลุงอุ๋ยว่าเนื้อน่องลายนี่มันงามนะครับเนี่ยมันจะเป็นมันแทรก แทรกในเนื้อนะครับเวลาเราไปทำกับข้าวเวลาเราไปกินนะครับ มันจะหอมออกหอมหอมหวานหวานนะครับ เหมาะเหมาะ อ่ะเดี๋ยวลุงอุ๋ยขออนุญาตกำครับ เรียบร้อยครับ เอฟ ซี ครับ เนื้อน่องลายลุงอุ๋ย ไปะเอาไป แต่งน้ำพริกข่ากันเลยครับ ลุงอุ๋ยคั่วข่าไว้ดีนะครับอ่าได้แล้วจะไหม้แล้วก็ เอฟ ซี อ่ะอันนี้จะเป็นหอมขาวหอมแดงครับลงไปเลยครับ หอมแดงลงไปเก็บข่าขึ้นมานะครับ หอมหอม คั่วหอมขาวหอมแดงเลยครับ หอมครับ เอฟ ซี หอมขนาดเลยอู้ ได้แล้วครับ เก็บมาไว้ พริกครับ ซีพริกลงไปเลย พริกข่าล้ำๆครับ กับนี้เดี๋ยวเขาก็เอาไปจีครับ เอฟ ซี ครับ เอาละครับ เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วครับได้แล้วครับ เอาละ ตำพริกข่ากันครับ เอฟ ซี ครับ อุ้ยจะรอให้มันเย็นแหมกำนะครับ มาครับ เอฟ ซี ตอนแรกลุงอุ๋ยว่าจะตำน้ำพริกข่าก่อนทีนี้ลุงจะรอให้มันข่ากับมันพริกอย่างมูนั้นให้มันนั้น เย็นก่อนนะครับอ่ะลุงอุ๋ยจะตำพริก เครื่องหมักเขานะครับเครื่องหมักกินเขาครับ เครื่องหมักกินเขาใส่เลยครับ มีอย่างพ่องก็ที่บอกไปตะกี้นะหอมขาวหอมแดงบะแลบบะแควนรากผักชีพริก ใส่เลยครับ บรรเลงครับ โอ้โหขอตำกำนะครับ เอฟ ซี ครับ อุ้ยตำมาได้ตีแล้วครับบ่ต้องเอาเรียกนักนะครับ เอฟ ซี ครับกะปินี่ขาดมาได้นะครับ ใส่กะปิเข้าไป เดี๋ยวเราจะไปหมักกับเป็น เนื้อน่องลายเขาครับ หมักไว้สัก สักห้านาทีเนาะสิบนาทีเนาะ เอาละครับเรียบร้อยครับ เอฟ ซี ครับพริกแกงเขา ไปหมักกันเลยครับ มาครับ เอฟ ซี หมักกันเลยครับ พริกตีลุยต่ำตะกี้นะครับ ใส่ไป โอ้หอมหอมครับ เอฟ ซี โอ้หมักไว้นี่ครับ เหมาะเหมาะครับ เอฟ ซี ขาดบันไดเนื้อครับน้ำล้างครกครับต้องมี ใส่น้ำล้างครกแล้วก็คือมัน คือมันเครื่องแกง เครื่องแกงมันจะได้ ง้าวเข้าไปในเนื้อ เนื้อจิ้นนึ่งเขานะครับ ดูจะใส่ผงปรุงรสไปหน่อยนึงนะครับ อ่าผงปรุงรสไป แนวนัวครับใส่นักกับล้ำนักใส่น้อยกับล้ำน้อยบะใส่กับล้ำนะครับ ส่วนผัก ส่วนผักเอ่อต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งบ่ต้องใส่เตือนนะครับ เดี๋ยวก็มาใส่ทีหลังครับสิครับ เอาหมักไว้นี่ครับช่วงเวลาที่หมักไว้นี่นะครับลุยจะไปตำน้ำพริกข่าครับต่อยลุยมาเลยครับ เอฟ ซี ครับ จัดการกับน้ำพริกข่าครับเกลือครับ เอฟ ซี ใส่เกลือไป ข่าหอมขาวหอมแดงพริก ใส่ไปเลยครับ ตำทีเดียวเลยครับ เอฟ ซี ครับ กะปิไว้ทีหลังครับเนาะ โอ้หอมขนาดครับ เอฟ ซี หอมพริกแห้ง พริกเอาไปจี่เนาะหอมขนาดครับอ่ะอุ้ยขอตำคำเดียวครับ อ่ะแนวนัวใส่ไปเห็นหน่อยครับ สุดท้ายท้ายสุดกะปิครับ เอฟ ซี ครับอู้หอมขนาดครับหอม น้ำพริกข่าหอมหอมครับ เอฟ ซี กินกับจิ้นนึ่งเฮาวันนี้หมอๆเรียบร้อยโรงเรียนลุงอุ๋ยแล้วครับ เอฟ ซี ครับ ไปเอาไปจัดการครับ อันจิ้นเฮาครับเอาเป็นนึ่งดีกว่าครับ มาครับ เอฟ ซี สูตรลุงอุ๋ยลุงอุ๋ยจะตั้งซึ้งไว้นะครับ ลุงอุ๋ยจะเบาอย่างห้องนะครับจะเอาอัน จิ้นเฮานึ่งเลยนะครับ เพราะว่าตั้งลุ่มเนี่ย ที่ไหนมันจดลงไปตั้งลุ่มนะครับตั้งลุ่มเขาจะเป็นน้ำซุปหำกำนะครับ เขาจะเป็นน้ำซุป เหมาะๆครับ จะนึ่งสัก ชั่วโมงเกินครับ เอฟ ซี ครับ ละไว้นี้ครับละให้มัน ปุมันเปื่อยให้มัน หอมๆครับ บางคนอาจจะเอาใบเตยฮองก็ได้นะครับหรือจะเอา ขมิ้นใบขมิ้นฮองก็ได้นะครับแต่ลุงหวี เพียวๆเลยครับ เอาแล้วครับ เอฟ ซี ละไว้นี้ครับ ละไว้นี้ เดี๋ยวมายื้อมาพอกันทำกรรมครับ เอฟ ซี ครับ จังหวะรอนี่เขาก็ซอยผักไว้ท่าครับ เอฟ ซี ครับ เอาไว้โรยหน้าเนาะเวลา จีนเขาใกล้สุกนะครับ ใส่โรยหน้าไว้ ไว้นี่ครับเป็นย่างเป็นย่างครับ เอฟ ซี ครับ เนี่ยคนเดียวครับอีทครับ <laughs> หล่นไปหล่นมาซ้ายขวาซ้ายขวา อ้าวเรียบร้อยครับ อันนี้เป็นน้ำพริกข่าที่ลุงอุ๋ยตำตะกี้นะครับเหมาะครับ เอฟ ซี เดี๋ยว กินนึ่งสุกกินกับน้ำพริกข่ากันครับ จังหวะที่เลี้ยงจีนเขาจะเซตตัวลุงอุ๋ยใส่ใบบักกูดไปนะครับ ที่มันหอมครับ เอฟ ซี ครับอ่ะปิดฝาไปเลยครับรอดูกันยาวๆครับ เอฟ ซี ครับเวลาผ่านไปชั่วโมงปลายครับ จีนเขา ถ้าจะมาหั่นนะครับ เป็นไดไอซ์ครับอ่ะเป็นอย่างครับ เอฟ ซี ละไว้นี่ครับยังแบบซุกนะครับยังแบบปุ๊แบบเปื่อยจ้ะ เดี๋ยวถ้าซุกแล้วอย่างใดเขาก็มาดูกันกำครับ มาครับ เอฟ ซี ครับมาดูครับ เวลาผ่านไปชั่วโมงปลายแล้วครับ หอมหอมครับ เอฟ ซี อ้าว ดูจะใส่ผักนะครับ ใส่ผักไปเลย อย่างหนึ่งต่อคือผักสลบผมสัก สักกำนะครับแล้วเดี๋ยววัน เขาก็มา เทกินกันครับส่วนอันนี้นะครับเดี๋ยวลุงอุ๋ยจะใส่ในน้ำซุปน้ำซุปตังลุ่มนะครับ ตักน้ำซุปสดคล่องคอคล่องคอครับ <laughs> อ่ะแล้วดูกันยาวๆครับ เอฟ ซี ครับ มาดูจิ้นนึ่งเขาครับ เอฟ ซี ครับ จิ้นนึ่งเขาได้แล้วครับ ได้แล้วครับเหมาะเหมาะ เหมาะเหมาะอู้ควันขึ้นอุ่นๆเลยครับ ไปเขามา กินตัวลุงอุ๋ยเลยครับ โอ้ เหมาะเหมาะครับ เอฟ ซี ครับ มาครับ เอฟ ซี ได้เวลากินแล้วครับอันนี้เป็นน้ำซุปนะน้ำซุปที่ลุงอุ๋ยทำไว้นะครับ เออผมมีจ้อนมันเป็นอย่างครับลุงอุ๋ยมี นี่เลยครับบวง <laughs> จิ้มหน่อยครับ โอ้ น้ำมันไหลครับ คือ มันจะเป็นน้ำจากที่ลุงอุ๋ยนึ่งนะครับนึ่งจิ้นนะครับแล้วมันตกลงไปครับพอตกลงไปปุ๊บเอาก็ จัดการ ใส่นี่เห็นไหมน้ำพริกข่าครับ
น้ำมันได้นี่น้ำมันตกไม่ได้เด้อ จะเสร็จกี่โมงกี่ยามเนี่ย
เหมาะครับลองไปทำดูครับซื้อ เหมาะ ข้ามมังแมงมา เอาหน่อยครับ
โอ้ย เฮ้ยดูสิ
อุ้ยว่าเหมาะแต่ครับลำครับ
จริงจังเลย
เพราะว่ามาตอนนี้มันจะหงาย เดี๋ยวมันจะหลอก
นี่ครับ
เท่าไหร่สามพันสามพันห้า
ห้าร้อย
ฮะ
ถ้าสามพันถ้าหนึ่งก็ไป มันคิดไป
กลุ่ม
หักที่ไหนอยู่ห้าร้อยให้ผักบุ้งไปถักบ้าง
กินพริกข่า
มันก็มันจะดี
หอมข่าครับ เอฟ ซี
นี่ก็ลูกรักที่
มันหอมข่าเข้าไปแบบ
เจ็บปะน่ะ
แต่เขายิ่ง
พอยาชา เทเปิด
ทำไมไม่เอาข้างได้เยอะกว่านี้
เอาอะ
อันนี้มัน ได้ตีแล้วครับ เอฟ ซี กุยน้ำพริกไข่หน่อย
ได้นะสามที่จะเป็น
ลืมจ้อนเป็นยังครับเอานี้ครับ
อยากมาเป็น
เขานับเป็นชิ้นนี่กี่ชิ้นนี่
เหมาะเหมาะเหมาะ
แปดร้อยหรือแปดสิบ
หมายถึงอย่าง
ตั้งไว้นี่อยู่ครับ ตั้งน้ำซุปไว้นี่
ที่นั่นแหละ
เสียดายทานครับ
เอาขายความไปถึงก็ถึงเนาะเลยต้อง อดเอาเลยนะ
ไม่หันลุงเนี่ย
แต่คนมันเกินเนี่ยอยู่
เวลากินเหล้าดูหมดแล้ว ดีดาของผมเลย
แต่ก่อนขายก็ต่อขายแรกๆมันมันเนี่ย
น้ำซุป
ดีนะ
จากเครื่องแกงครับ
ชำนาญ
จกลงไป
เยอะ
พอจกลงไปปุ๊บนี่มัน เข้มข้นครับ เอฟ ซี
นี่นี่มาแอลค่ะ
กลายเป็นน้ำซุปเอาเลย
นี่มาแอลก่อน
นี่มนต์พระอยู่ไหมอ่ะ
เหมาะๆครับ
เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว ฟังแล้ว
ฟังแล้ว
เหมาะ
นิมนต์พระสวดอยู่
สิบสี่ปีแล้วนะมันก็ผูกพันเหมือนลูกอะค่ะ แต่เราเราก็ร้องไห้
นะไม่เหลือหรอก แต่สิบสี่ปีนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะ
ดูอย่างที่หมูนะ ที่หมู หมามันโดนรถชน ให้ มองตุ๊กตุ๊กตุ๊ก มันให้เสียงดัง
เหมาะอาจารย์ครับ เอฟ ซี
หมามันโดนรถชนแล้วมันอยู่ที่มัน ที่มันเลี้ยงหมา
วันนี้สองอย่างเลย
น่าเอ็นดู
ราคาเชื้อจะกินข้าวเลยครับ
คนเลยทีนี้
ทุกคนขึ้นมา
อันนี้เดี๋ยวลุงจะดูว่า อะไรฮอน
พ่อมันก็เลยไม่ให้เลี้ยงเลย
เป็นมะเร็ง
เอ็นครับ
สองหัว
เอฟ ซี
ทำนี่จะทำปุย
พอมาทำปอดครับ ภาวะ ตอนที่ตอนนี้
อืมถ้าไม่ทันหมาหมาไม่มีแล้วแต่ตอนจีบมันรู้อยู่ว่ามีสำลีกับสำปุย
นะ
สีขาวๆเนี่ย
อืม
ขนดกๆหน่อย
หมามัน ลุงเกียนเอาหมาไปกิน
โอ้เหมาะเหมาะเหมาะ
เปลี่ยน
เอาละครับ เอฟ ซี ครับ นี่ก็เป็นเฮม หนึ่งเมนูนะครับที่ลุงอุ๋ยนำเสนอนะครับน้ำพริกข่า กับเนื้อน่องลายนึ่ง พร้อมน้ำซุปรสเด็ด เอฟ ซี ลองไปทำดูครับ
ได้
ลุงอุ๋ยขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับครัวลุงอุ๋ยลุยกินลุยเที่ยวเนาะช่วงนี้ลุงอุ๋ยหายไป สองสาม วันครับ เอฟ ซี ครับพอดี งานค่อนข้างเยอะครับก็เลยบ่ได้ทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูเนาะสำหรับคลิปนี้ก็
ดีนะที่ว่าหลานออกมาครบอยู่
นะครับ จิ้นนึ่งจิ้นน่องลายซื้อตี้ อ่าเขียงควายพี่ตุ๊กตาครับอ่าตลาด
ตัวอื่นไม่ครบก็ต้อง
จตุจักร
กลัวเลยนะของพวกนี้
นะครับ จตุจักรลำพูนเข้าไปปุ๊บเขียงแรกขวามือครับ แกจะตุยตุยตุยหนุยหน่อยครับขาวๆตุยหนุยอู้ดีครับ ลองไปดูครับแต่ถ้าเป็นเอฟ
ดีนะตอนสมัยผมไปจับไก่ทอง
ซี ลุงอุ๋ยไปซื้อนะครับอ่าแกจะลดให้นะครับลองเข้าไปดูครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าดูว่าคลิปหน้าลุงอุ๋ยจะทำอย่างครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
แต่ไม่งั้นไม่ได้เจอไอ้ชิดแน่
ลำแตะแตะ